นี่ฮะซ้ายไปอีกทีนึงอัปคัตขวาซ้ายขวาอู้ดูครับเตะก้านคอยอดแสนไกลไม่เป็นไร
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันนี้ขอนำเอานักชกที่หลายๆคนขอมานะครับนั่นก็คือยอดแสนไกลแฟร์เทคครับนักชกคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้ครับแข่งกับนักชกหนุ่มกว่า10ปีครับนั่นก็คือมินาอินะครับกติกาการชกเนี่ยเป็นการแข่งขันมาร์ทไฟครับ1ยก9นาทีนะครับแล้วก็ไม่มีการให้คะแนนนะครับชนะด้วยการน็อกหรือว่า TKO เท่านั้นครับนี่ฮะเดินเข้ามาเตะขวามาครับมินาอิยอดแสนไกลเดินนะครับที่มาแทกเข้าไป ที่มาแทกไปอีกทีนึงครับโอ้โหดูครับเบียดเข้ามาศอกครับไม่โดนฮะใช้ได้หมดมาเท่ากับศอกนะครับทิ่มไปครับ ซ้ายไปอีกทีนึงโอ้โหนี่ฮะเป็นยอดมวยซ้ายอีกคนนึงเลยครับยอดแสนไกลเหวี่ยงขวาแล้วซ้ายโอ้โหดูครับเต็มๆครับโอ้โหล่วงลงไปครับเพิ่ง20วิของยกแรกเท่านั้นนะครับโอ้โหลุกขึ้นมามึนแล้วฮะนี่ฮะโอ้โหพี่เลี้ยงครับพ่นน้ำมาใหญ่เลยครับโอ้โหดูครับโยนน้ำขึ้นมาด้วยนะครับเอาละครับมินาอินี่ฮะเจอต่อยโอ้โหแต่ว่าเตะสวนมาครับนี่ฮะมินาอิจะไหวหรือเปล่าโดนหมัดเหวี่ยงเข้าไปครับนี่ฮะซ้ายไปอีกทีนึงอัปคัตขวาซ้ายขวาอู้ดูครับเตะก้านคอยอดแสนไกลไม่เป็นไรครับเดินเข้ามาเตะต่อยซ้ายไปอีกทีนึงล่วงลงไปครับโอ้โหพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงพ่นน้ำใหญ่เลยฮะดูครับขึ้นมาแล้วก็ผูดูครับพ่นน้ำใหญ่เลยโอ้โหเวทีนี่เปียกไปหมดแล้วนะฮะนี่ครับนับ8นะครับผมถ้าโดนต่อยล้มไปอีกทีนึงก็คือแพ้เลยนะครับนี่ครับกำลังจะ1นาทีฮะดูฮะซ้ายกับขวาแลกกันนี่ครับพยายามจะใช้ศอกครับนี่โดนเตะครับผมยอดแสนไกลเดินเข้าไปที่หมัด ทิ่มกระแทกครับโอ้โหแล้วก็นะฮะตีเข่าเข้าไปครับ ดูครับกระแทกไปครับผมกระแทกไปอีกทีนึงโอ้โหดูครับล่วงลงไปแล้วครับโอ้โหเพียงแค่1นาที20ประมาณแค่11วิเองนะครับเมื่อกี้ไม่ถึง20วิขออภัยนะครับนี่ฮะโอ้ไม่ไหวเลยครับผมนี่ฮะยอดแสนไกลเอาชนะไปได้ครับผมเพียงแค่1นาที11วิเท่านั้นนะครับ โอ้โหนี่ฮะตอนนี้การแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่ยอดแสนไกลเนี่ย retire ไปสักพักหนึ่งนะครับก็คือเหมือนกับตอนนั้นบาดเจ็บนะครับแล้วก็กลับมาต่อยใหม่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูภาพช้ากันนะครับผมคือโอ้โหนี่ฮะกลับมาครั้งแรกก็โหดเลยครับนี่ครับเหวี่ยงขวาไปแล้วก็ซ้ายครับโอ้โหเต็มคางเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ยังดีนะครับที่ลุกขึ้นมาได้แต่ว่าก็คงมึนมากนะฮะนี่ฮะจังหวะนี้ครับคือแบบโดนไปเต็มคางเลยครับนี่หน้าสะบัดเลยนะครับ และนวมเนี่ยมันนวมจะเห็นว่ามันบางกว่าปกตินะครับจะเป็นนวมแบบว่าเหมือนคล้ายๆ MMA นะครับ นี่ฮะดูฮะจังหวะนี้จังหวะที่2ครับนี่ฮะโอ้โหฮุกซ้ายไปครับเต็มๆเลยครับดูครับพี่เลี้ยงนี่ฟาดพื้นเลยครับไม่รู้ว่าฟาดทำไมนะครับเจ็บใจมาก ฮะดูจังหวะนี้ครับ นี่ฮะโอ้โหนี่ฮะแล้วพี่เลี้ยงก็แบบเหมือนกับเอาน้ำนะครับขึ้นมาโยนใส่ผมนะฮามากครับจังหวะสุดท้ายครับเดินเข้าไปครับนี่ฮะโดนต่อยสวนออกมาแล้วซ้ายไปทีนึงครับโอ้ยังโดนไม่เต็มครับแล้วก็จังหวะนี้ล็อกคอกันครับแล้วก็ตีเข่าเข้าไปครับโอ้โหเต็มซี่โครงเลยฮะหลังจากนั้นครับเตะสวนมาเจอหมัดไปครับ นี่ฮะแล้วก็ซ้ายไปอีกทีขวานี่ฮะโอ้โหยังไม่ทันได้โดนซ้ายอีกทีนึงนะครับ
แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยพอหลังจากชนะแล้วนะครับบัวขาวนะครับก็ได้ขึ้นไปร่วมเวทีนะครับเพราะว่าบัวขาววันนั้นได้ไปแสดงโชว์สาธิตมวยไทยนะครับ ก็สาธิตมวยไทยโบราณเนาะแล้วก็เหมือนทางทีมงานเขาก็อยากเรียกให้ขึ้นมานะครับเพราะว่าเขาก็ต้องการนะครับที่จะจัดการแข่งขันระหว่างบัวขาวแล้วก็ยอดแสนไกลเช่นกันนะครับซึ่งเป็นไฟท์ในฝันของแฟนๆนักมวยทั่วโลกเลยนะครับผม เป็นนักสู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาทั้งคู่นะครับ ก็เนี่ยฮะวันนั้นโอ้โหในปีนั้นนี่ถือว่าแฟนๆอยากชมมากนะครับสำหรับคู่นี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังบัวขาวนะครับพูดถึงการแข่งขันมาร์ทไฟท์กันนะครับแล้วล่าสุดบัวขาวก็เพิ่งต่อยมาร์ทไฟท์ที่กัมพูชาเนาะชนะน็อกคริสกิมบี้ไปนะครับลองดูคลิปใน แฟนเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวลองฟังบัวขาวพูดครับ
你好สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว้าวก็โอเคครับก็ เป็นปรากฏการณ์นะครับ ครั้งใหม่แล้วก็เป็น ศึกนะครับ ใหม่ที่ผมคิดว่าในมุมมองของผม คิดว่า ได้เร้าใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราก็ หาสรรหานะครับ สิ่งใหม่ๆนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ลองชมนะครับ ศิลปะใหม่ๆนะครับได้ให้ทุกคนได้ดู
แฟนๆชาวไทยอยากเห็นการแข่งขันระหว่าง2ยอดนักชกไทยไหมครับผมถ้ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับตอนนี้ถ้าไม่ได้เจอกันในมาร์ทไฟท์ก็อาจจะไปเจอกันในวันแชมเปี้ยนชิพครับยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ